เราอ้วนเกิดจากอะไรสวัสดีค่ะครูน้อยค่ะ การที่เราอ้วนได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเรากินเยอะนะคะเพื่อนๆ การที่เราอ้วนเป็นเพราะว่าภาวะการเผาผลาญเราพังค่ะ ภาวะการเผาผลาญเราเกิดภาวะการเผาผลาญเราพังก็คือ ภาวะของฮอร์โมนเราไม่สมดุลในร่างกายนะคะ ไม่สมดุลสองตัวฮอร์โมนหลักๆมีสองตัวนะคะฮอร์โมนในร่างกายเรามีเยอะมากค่ะ แต่ตัวหลักตัวแม่ในการเก็บสะสมไขมันก็คือฮอร์โมนอินซูลินนะคะเพื่อนๆฮอร์โมนอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ดีนะคะ แต่เราต้องจำกัดให้เขาออกมาเป็นรอบๆเป็นเวลาเวลาค่ะ ไม่ให้ออกมาพร่ำเพรื่อนะคะ เพื่อให้เขาออกมาเก็บสะสมอาหารเป็นพลังงานให้เรานะคะ ถ้าเราไม่มีฮอร์โมนอินซูลินเราจะอยู่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะไม่มีตัวเก็บสะสมพลังงานให้เรา ทีนี้ประเด็นก็คือเราต้องการปรับภาวะสมดุลไม่ให้ฮอร์โมนอินซูลินเขา เกิดภาวะเสียสมดุลก็โดยการทำ fasting นะคะเพื่อนๆทำการทำ fasting ครูน้อยทำอยู่คือ สี่ สี่ สิบสอง นะคะทานสามมื้อค่ะสามมื้อเป็นการไม่กระตุ้นอินซูลินมากเกินไปต่อวันนะคะ คือมื้อที่หนึ่ง จะห่างจากมื้อที่สอง สี่อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยสี่ชั่วโมง มื้อที่สองห่างกับมื้อที่สามอย่างน้อยสี่ชั่วโมง มื้อที่สามของวันนี้ห่างจากมื้อห่างไปถึงถึงวันแรกของวันพรุ่งนี้นะคะ อีกสิบสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อนๆไปปรับเวลาตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้ค่ะ แต่หลักการคือไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงและสิบสองชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆปรับตามเวลาเราได้นะคะ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นค่ะ การทำ fasting ก็คือการที่เราปรับฮอร์โมนอินซูลินให้สมดุลนะคะ ไม่ให้เขาเกิดภาวะเสียสมดุลค่ะ ก็จะทำให้เราลดความอ้วนได้นะคะเพื่อนๆ แล้วมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนที่มีอิทธิพลเหนือกับเหนือกว่าฮอร์โมนอินซูลินก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ เพื่อนๆต้องปรับสมดุลของคอร์ติซอลฮอร์โมนในการนอนนะคะเพื่อนๆ การนอนการปรับสมดุลคอร์ติซอลได้ดีมากที่สุดเลยค่ะ นอนให้ได้แปดชั่วโมงนะคะ นอนให้หลับลึก แล้วเราปรับสมดุลฮอร์โมนคอร์ติซอลอีกข้อหนึ่งก็คือการออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็เป็นการปรับสมดุลของฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ ฮอร์โมนสองตัวนี้จะมีผลต่อน้ำหนักและพุงของเรานะคะ ถ้าเพื่อนลดน้ำหนักได้ เพราะเราไปทำ fasting เป็นการ ปรับสมดุลของอินซูลินแล้วใช่ไหมคะ เราก็อย่าลืมปรับสมดุลของคอร์ติซอลฮอร์โมน คือฮอร์โมนความเครียดอย่าลืมปรับนะคะเพื่อนๆ ก็คือปรับเขาสองข้อค่ะ การนอนกับการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เพื่อเราพุงเราจะได้ยุบลงเร็วๆนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่อ้วนอีกต่อไปค่ะ ครูน้อยพาลดความอ้วนนะคะ ตามครูน้อยมาค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ